สวัสดีค่ะเอค่ะจากช่องเอทาโร่วิถีคนวัยเก๋านะคะคลิปนี้เดี๋ยวเอจะมาฝึกการเคลียร์หูแบบ Frenzel กับครูเบนนะคะที่สระว่ายน้ำ มหาวิทยาลัยรัตนโกสินทร์ค่ะครูเบน <laughs> ก็จะมาลองเปลี่ยนวิธีการเคลียร์หูดูนะคะจากเคยอาโซวาที่มุดลงไปได้5 เมตรก็จะลองดูว่าเปลี่ยนเป็น Frenzel นะคะที่ใช้เนี่ยตรงเนี้ยใช้กล้ามเนื้อคอเนี่ยปั๊มลมออกมาแล้วก็ ดูที่ข่าวนี้เลือดกำเดาคงไม่ออกอีกแล้วเนาะ
อุปกรณ์ที่ใช้ฝึกก็จะเป็นการใช้ลูกโป่งเป่านะคะ แล้วก็การบังคับกล้ามเนื้อให้เปิดปิด บังคับ ลมในการใช้เคลียร์หูค่ะ
สระว่ายน้ำอย่างอลังเลยอ่ะเปิดมาตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้วนะคะเดี๋ยวฝึกเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปลองฝึกกัน duck dive โดยไม่แยกขานะคะ แล้วก็ลอง dynamic แล้วลองฟินตัวใหม่ด้วย
เริ่มฝึก basic ก่อนเลยค่ะสำหรับคนดำน้ำคือการ duck dive นะคะ ลงสู่ใต้น้ำนะคะ จะ มีครูคอย save ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ในการฝึกครั้งนี้ ฝึก Dynamic Apnea 50 เมตรนะคะ ซึ่งเป็นความยาวของสระตรงนี้ครูให้เอามือยื่นไปข้างหน้าเพื่อจะบังคับให้การใช้ขาได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ
ฝึกปรับ ขานะคะก็โอเคดีขึ้นแล้วก็เวทลงตอนนี้เหลือแค่ครึ่งกิโล แล้วก็ใส่ที่คอด้วยโอ้ dynamic 50 เมตรได้3 รอบ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปฝึกต่อพักอยู่
บทฝึกสุดท้ายคือการกลับตัวค่ะสำหรับเอแล้วค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าไม่ได้คุ้นชินกับบทฝึกตัวนี้นะคะ เพราะว่าต้องใช้การม้วนตัวกลับแล้วก็ใช้ขาทั้งสองถีบผนังสระให้ได้ ซึ่งสุดท้ายก็ทำได้ค่ะ แต่หมดแรงพอดีเลย ต้องขอบคุณครูเบนมากนะคะในการฝึกครั้งนี้ Private Pool Training ครั้งนี้นะคะ 900 บาทนะคะ ติดต่อครูเบนได้ที่ Otter Dive นะคะ เพจเอจะฝากไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ